ผมชื่อมิสเตอร์แครบครับ ผมขอคิดแป๊บนะว่าจะอธิบายตัวเองยังไงดี ผมเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลชนิดหนึ่ง
ฉันเป็นตัวละครในการ์ตูนเรื่องหนึ่ง
หมายเลขสองผู้อธิบายได้ดีมาก มิสเตอร์แครบเนี่ยเป็นตัวละครในเรื่องสปันจ์บ๊อบ
ฉันทำธุรกิจร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง
มิสเตอร์แครบเปิดร้านที่ชื่อว่า Krusty Krab
ฉันต้องการขโมยสูตรลับของร้านครัสตี้แครบ
ขโมยสูตรลับเหรอ อืม ผมรู้แล้วแหละ คำศัพท์ของเขาก็คือแพลงก์ตอน คนอื่นอธิบายถูกหมดแล้ว งั้นผมโหวตเขาเลยละกัน
เริ่มโหวต หมายเลขสี่ถูกโหวตออกชาวบ้านชนะ
เกมนี้น่าสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
Spyfall ผู้เล่นที่เข้าร่วมจะได้สุ่มเลือกคำศัพท์ และจะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่จะได้คำศัพท์ไม่เหมือนกับผู้เล่นคนอื่น หลังจากนั้นผู้เล่นทุกคนก็จะอธิบายคำศัพท์ของตัวเอง หลังจากเล่นไปหนึ่งรอบ ทุกคนก็จะโหวตหาสายลับกัน ใครได้รับผลโหวตมากที่สุดก็ต้องตกรอบไป ถ้าสายลับตกรอบทุกคนก็จะชนะไป และถ้าสายลับอยู่รอดจนจบเกม สายลับก็จะชนะไป
รีบชวนเพื่อนมาเล่น Spyfall สนุกไปด้วยกัน